สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านครับ สิบนาฬิกาเศษๆนะครับตอนนี้ยังไม่ถึง สิบเอ็ดนาฬิกา วันนี้นำข่าวแจกเงินหมื่นดิจิทัลของรัฐบาลมาเล่าให้ฟังครับวันนี้หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ด มีข่าวใหม่หลายเรื่องครับเกี่ยวกับโครงการแจกเงินหมื่นดิจิทัลของรัฐบาลนะครับ โดยวันนี้ครับวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ด ได้เปิดให้มีการลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นดิจิทัล ผ่านทางแอปทางรัฐนะครับสำหรับคนที่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน แปดนาฬิกา เป็นต้นมา ลงทะเบียนได้ แล้วก็เปิดลงทะเบียนหนึ่งสิงหาหกเจ็ดถึงสิบห้ากันยายนหกเจ็ดลงวันไหนก็ได้ครับไม่ต้องใจร้อนนะครับ แต่ที่ผ่านมาก็มีหลายคนบ่นแล้วครับคือมันลงยากเพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกก็แน่นอนครับเมื่อเปิดลงทะเบียนวันแรกแล้วมีคนกดเข้าใช้งานระบบพร้อมๆกันเป็นจำนวนมากๆนี่ครับ มันจะ มีการช้าหมุนติ้วติ้วอะไรก็แล้วแต่หรือว่าแอปล่ม หรือเปล่าก็ยังไม่ทราบน่าจะล่มนะแล้วก็เขากำลังกำลังมีการแก้ไขกันอยู่แต่ว่าก็มีคนเข้าได้บ้างทำได้บ้างแล้วไม่ได้บ้างแล้วก็มีนะครับแล้วก็บ่นกันเรื่องนี้ใจเย็นๆนะครับเขามีเวลาให้ถึงสี่สิบห้าวันลงวันไหนก็ได้ครับไม่จำเป็นจะต้องลงเดี๋ยวนี้ขณะนี้นะครับเพราะว่าวันนี้เพิ่งเป็นวันแรกครับ หนึ่งสิงหา ต่อไปก็วันที่สองสิงหาสามสิงหาไล่ไปเรื่อยจนถึงสิบห้ากันยาหกเจ็ดลงวันไหนก็ได้ไม่ต้องใจร้อนนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็อัปเดตให้ฟังว่าหนึ่งสิงหาถึงสิบห้ากันยาลงผ่านแอปทางรัฐ ย้ำเฉพาะคนมีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับลงช่องทางนี้ ทีนี้คนไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนี่ จะต้องลงด้วยบัตรประจำตัวประชาชนเขาจะเปิดจุดให้รับลงทะเบียน ที่เขาบอกว่าศูนย์ดิจิทัลชุมชนซึ่งเราก็ไม่ทราบว่าศูนย์ดิจิทัลชุมชนอยู่ที่ไหน นะครับในเขตอำเภอของท่านนะครับ แต่จุดที่สองรู้ไปรษณีย์ ไปรษณีย์ทั่วประเทศ จุดที่สามธนาคารธกสจุดที่สี่ธนาคารออมสินอันนี้รัฐบาลแจ้งข่าวออกมาแล้วว่า จุดรับลงทะเบียนด้วยบัตรประจำตัวประชาชน ไปลงได้สิบหกกันยายนสองห้าหกเจ็ดเป็นต้นไปถึงสิบห้าตุลานะครับอันนี้ลงด้วยบัตรประจำตัวประชาชน ส่วนวิธีการลงเตรียมเอกสารอะไรยังไง สิบใกล้สิบหกกันยารัฐบาลจะแถลงข่าวอีกครั้งนะครับวิธีการลงทะเบียนเตรียมเอกสารอะไรบ้างเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนอะไรเริ่มเปิดลงทะเบียนเวลาไหนถึงเวลาไหนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะรับลงทะเบียนยังไงนะครับก็มีไปรษณีย์ที่พี่น้องรู้จักนะธกสธนาคารออมสินประมาณนี้ส่วนศูนย์ดิจิทัลชุมชนเดี๋ยวใกล้วันที่สิบหกกันยาเนี่ย รัฐบาลเขาจะบอกว่าอยู่ที่ไหนนะในแต่ละอำเภอของท่านนะครับ เอ้า คนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่ได้ลงทะเบียนในช่วงวันที่หนึ่งสิงหาไปถึงสิบห้ากันยานะครับลงสิบหกกันยาถึงสิบห้าตุลา ลงยังไงเดี๋ยวมีข่าวออกมาอีกครั้งนะครับรัฐบาลจะแถลงข่าว ส่วนผู้พิการ ผู้สูงอายุผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงผู้ไปไม่ได้ไปลงทะเบียนณจุดรับลงทะเบียนไม่ได้รอฟังข่าวว่าวิธีการมอบอำนาจให้ผู้อื่นไปลงทะเบียนทำยังไงรัฐบาลจะแถลงข่าวต่อไปครับประเด็นนี้รอนะครับในกลุ่มที่ ไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับ ส่วนกลุ่มผู้มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่เปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์วันนี้นะครับ ใครมีปัญหาด้านการลงทะเบียนลงไม่เป็นลงไม่ได้แอปทางรัฐมีปัญหาหรือว่าลงทะเบียนเงินหมื่น แอปทางรัฐมีแล้วดาวน์โหลดติดตั้งใช้งานแอปทางรัฐไปแล้วสมมติแต่ว่าลงทะเบียนหมื่นดิจิทัลเนี่ยเกิดมีปัญหา โทรปรึกษา สายด่วนหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ตัวครับหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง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 ครับ โทรปรึกษาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือไม่ก็ ถือโทรศัพท์มือถือพร้อมด้วยบัตรประจำตัวประชาชนไปที่ไปรษณีย์หรือไปธกส หรือไปธนาคารออมสินขอรับคำแนะนำความช่วยเหลือได้ครับ สำหรับคนที่ลงทะเบียนผ่านไปแล้วนะครับลงทะเบียนเสร็จจะขึ้นหน้าจอเป็นแบบนี้ครับ ก็ออกจากแอปทางรัฐ วันที่ยี่สิบสองกันยายน จะทราบผลการลงทะเบียนว่าท่านได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์ตรวจผลได้ทางแอปทางรัฐ ยี่สิบสองกันยายนกดเข้ามาดูแอปทางรัฐอีกครั้งนะครับสำหรับผู้ที่ลงเสร็จแล้วนะครับ หน้าตา จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าทำไปตามขั้นตอนเสร็จนะครับ ทีนี้การย้ายครับ ผู้ประสงค์จะย้ายไปใช้สิทธิ์ สมมุติว่าตอนนี้ ท่านทำงานอยู่ที่อื่น แต่ทะเบียนราษฎร์อยู่ที่อำเภอหนึ่งจังหวัดหนึ่งสมมติยกตัวอย่าง เอายกตัวอย่างทางภาคอีสานก็แล้วกัน สมมติว่าท่านอยู่จังหวัด เอาจังหวัดแอดมินก็แล้วกันนะสมมุติว่าท่านเป็นคนจังหวัดยโสธร บ้านอยู่อำเภอมหาชนะชัยประมาณนี้สมมติ อยู่ตำบลอะไรหมู่บ้านอะไรก็ว่ากันไป ถ้าท่านลงทะเบียนไปเลยนี่นะ ถ้าได้รับเงินหมื่นเขาจะให้มาใช้ในเขตอำเภอมหาชนะชัยอันนี้เรายกตัวอย่าง ทีนี้ยกตัวอย่างจังหวัดอื่นก็ได้ถ้าอยู่จังหวัดอื่นท่านอยู่อำเภอไหนเขาให้ใช้ในเขตอำเภอนั้นของจังหวัดนั้นตามทะเบียนบ้านณขณะลงทะเบียนนะครับ ทีนี้สมมุติว่าตอนนี้ท่านไปอยู่กรุงเทพ อยากใช้สิทธิ์ที่กรุงเทพ อยากซื้อของใช้ที่กรุงเทพเลยไม่ต้องเดินทางกลับมาอำเภอตัวเองเพื่อมาใช้เงินหมื่นนี่ สามารถย้ายทะเบียนบ้านก่อน จึงลงทะเบียนได้นะครับ สมมติว่า วันนี้ท่านไปย้ายท่านยังไม่ลงทะเบียนวันนี้วันที่วันที่หนึ่งสิงหาคมนี่ท่านยังไม่ลงทะเบียนเลย ท่านก็ไปย้าย ได้การย้ายนี่ย้ายที่ไหนก็ได้ย้ายปลายทางก็ได้นะครับ ที่ว่าการอำเภอทะเบียนราษฎร์ หรือกรุงเทพสำนักงานเขตต่างๆนี่นะครับ เขา มีเจ้าหน้าที่พร้อมให้ท่านย้าย ย้ายปลายทางได้ พอย้ายเสร็จเอาสมมุติ แอดมินอยู่จังหวัดยโสธร แต่ตอนนี้สมมุติว่าทำงานอยู่กรุงเทพก็ย้ายปลายทางเลยที่กรุงเทพก็ได้นะครับ พอย้ายปลายทางเสร็จปุ๊บ ย้ายเสร็จวันไหน วันต่อไปจึงไปลงทะเบียนได้ซึ่งลงวันไหนก็ได้ยกตัวอย่างถ้าท่านย้ายวันนี้หนึ่งสิงหา วันนี้ท่านจะยังลงทะเบียนไม่ได้ต้องวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปลงได้ ลงวันไหนก็ได้ถ้าเป็นวันพรุ่งนี้ทำนองนี้นะครับเอายกตัวอย่างให้ดูอีกหนึ่งตัวอย่างสมมุติว่า สมมุติว่าสักประมาณวันที่แปด ท่านยังยังไม่ลงทะเบียนอยู่ เอาวันที่แปดท่านไปทำเรื่องย้ายเสร็จย้ายทะเบียนบ้านเสร็จ วันที่เก้าเป็นต้นไปจึงเริ่มลงทะเบียนได้ทำนองนี้นะครับนี่คือหลักการย้าย ย้ายทำเรื่องย้ายเสร็จก่อนหนึ่งวัน แล้วไปลงทะเบียนวันหลังได้ทำนองนี้นะครับใครต้องการย้ายทะเบียนบ้านไป ไปใช้สิทธิ์ ที่อื่นนะครับโดยไม่ต้องเดินทางกลับมาใช้สิทธิ์เงินหมื่นที่บ้าน นะครับ สำหรับเรื่องราวข่าวสารอื่นๆค่อยมาอัปเดตกันใหม่ภายหลังนะครับ เอกมันซื้อสินค้าอะไรได้บ้างอะไรทำนองนี้นะครับ อะไรซื้อได้อะไรซื้อไม่ได้ นะครับ คุณสมบัติใครมีสิทธิ์จะได้รับเงินใครไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินพูดกันวันหลังวันนี้เอาเท่านี้ก่อน วันนี้เอาเอาเรื่องลงทะเบียนก่อน คือใครสิบหกปีขึ้นไป ลงได้หมดเลย ส่วนจะได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์ก็จะเป็นไปตามคุณสมบัติ จะเอามากล่าวในคลิปต่อๆไปในเรื่องอ คุณสมบัติคนที่มีสิทธิ์จะได้เป็นใคร คือตอนนี้ท่านลงไปก่อนนะท่านอายุสิบหกปีขึ้นไปลงไปก่อน ส่วนจะได้หรือไม่ได้เขาจะตรวจสอบสิทธิ์ให้ท่านเองนะครับ แต่ว่าคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาเล่าให้ฟังว่า ถ้าท่านเข้าเกณฑ์อะไรมันจึงจะได้ เข้าเกณฑ์อยู่หลายข้อนะครับใครลงไปแล้วไม่มีสิทธิ์จะได้ใครลงไปแล้วมีสิทธิ์จะได้จะมาเล่าให้ฟัง และก็เมื่อได้แล้วคลิปหน้านะครับ ซื้ออะไรได้บ้าง เงินหมื่นเมื่อท่านได้รับเงิน นะครับ อะไรซื้อได้อะไรซื้อไม่ได้ ประมาณนี้นะครับ ก็เอาละครับคลิปนี้แจ้งให้ทราบ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ